สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่าเจอม้าโยงมั่วเข้าแล้วครับท่านนะครับ <laughs> ม้าโยงมั่วนะครับ ก็มี FC ท่านบอกว่า ช่างยันจะให้ช่างยันเล่นม้าโยงมั่วนะครับ ผมก็ไม่รู้ม้าโยงมั่วมันเป็นยังไงนะครับ วันนี้ก็เลยมาเจอกับตัวเองครับ <laughs> ม้าโยงมั่วนะฮะตามชื่อที่ FC เขา บอกไว้นะครับ ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อเรื่องนะครับ วันนี้นะครับจับคู่มาเจอกับคุณเอบางบัวนะครับ ก็ช่างยันเป็นสีดำนะครับนะฮะ ไม่ได้เจอกับ FC มา 2 วันนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้ช่างยัน ไปแอบเล่นหมากรุกมาที่สวนปนีนะครับ ก็เป็นถ้วย คอนะครับนะ ก็หมดไป 5 รอบแล้วนะครับ เมื่อวานก็มีแข่งนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำ เขาเรียกอะไร ทำ YouTube นะทำเกมมาลงให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็คู่ต่อสู้ก็เปิดมาแล้วนะครับ เป็นม้าโยงมั่วนะครับ ตามชื่อเรื่องนะครับ ช่างยันก็เปิดเป็นม้าโยงขวา ตามถนัดนะครับนะฮะม้าโยงมั่วนี่กับม้าสลับเป็นม้าเดียวกันไหมครับท่าน เพื่อนๆนะครับ FC นะครับ ช่วยบอกมาให้เพื่อนๆเฮ้ยให้ผมได้ฟังหน่อยเพื่อนๆอีกแล้ว เอาแต้มนี้เขาก็ม้านะครับโอ้โหจริงๆนะครับ เปิดให้ม้านี่ให้วุ่นวายไปหมดนะครับ ก็สมเป็นกับชื่อเรื่องนะครับม้าโยงมั่วนะครับเอาแต้มนี้แทง ขวาเข้าไปครับยับขวาเข้าไปนะฮะ ยังไงดีนะครับ คุณเอนะฮะ เขาเสริมเม็ดขึ้นมานะครับ ก็ผมก็เสริม นะ เสริมเบี้ยเอาเสริมเบี้ยไม่ได้ครับ กินตัดเข้าไปเลยนะเอาเปรียบเบี้ยนอกไปหน่อยก่อนเอาอะไรกินเอาขุนต้องขุนกินเข้ามาแล้ว แต้มตรงนี้นะครับ ก็ เมื่อกี้ยังพูดยังไม่จบดีนะครับ ก็ไปเล่นหมากรุกออนไลน์กันในซุ้มสวนปนีนะครับถ้วยคอนะครับ ก็ผ่านไป5รอบแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะเหลืออีกรอบเดียวก็ คงจะไปยากนะครับ รอบ16คนสุดท้ายนะครับ เพื่อความบันเทิงสนุกสนานนะครับ ฝึกซ้อมฝีมือกันไปนะครับ แต่นี้เขาก็กินตัดแล้วก็สกู ขุนถอยหลังกลับไปนะครับ นะวันนี้เราก็มาว่าเรื่องของเรานะครับนะมีภารกิจ2วันนะวันนี้มีหน้าที่ที่จะต้องดำเนินต้องทำเกม มาให้ FC ได้รับชมกันนะครับนะ ก็แทงเบี้ยขึ้นไปนะครับแต้มนี้นะฮะเขา โหสวนเข้ามาเลย สวนเข้ามาเลยผมก็คิดอยู่แล้วนะ ว่าไอ้สวนนะฮะเราก็ จะมีแต้มอะไรนะครับเดี๋ยวขอ สแกนแต้มก่อน <laughs> สแกนแต้มนะฮะ ช่างยันนะจะไปแต้มไหนดีนะ โอ้โหปูสี่เบี้ยตรงนี้ก็สวยงามเอาเรือออกไปนะหมากออนเนี่ยเดี๋ยวมีการทำท่าทำทางจะซ้อนเรือด้วยนะครับจะแทงม้าอีกต่างหากนะครับเพื่อนๆนะ เขาใช้คนขึ้นมาไล่ เรือก็ไม่ได้นะครับเพราะเบี้ยมันขาดนะครับไล่เรือก็กินเบี้ยเข้าไปเลยนะฮะ แต้มนี้นะ ไล่ไม่ได้ โอ้โหมานะ มาจริงๆครับมาอยู่ข้างกระดานหมดเลย โอ้ ร้ายกาจมากๆนะครับแต้มนี้ผมเอาม้าไปกินเบี้ยไม่ได้นะครับเพราะว่าม้าตัวหลังเขาไม่ขาดนะครับเขาใช้ม้ากินได้นะครับ ผมก็ต้องขยับขยายนะครับ เอาเรือ ไปกดดีไหมโคนด้านหลังขาดไหม นะแต่ไม่เอาไม่กดโคนนะ โจมตีด้านขุนดีกว่าอ่ะมา กดมาแต้มนี้ นะเขาเดิน โคนขึ้นมาก็ ระเบิดหน้าขุนแล้วครับแต้มตรงนี้นะครับกินตัดเข้าไปเขากินตัดเข้ามาเอ้าไม่กินแล้วเหรอ เอ๊ะไม่กินไม่กินเราจะทำยังไงต่อ คิด คิดหน่อยคิดหน่อยติ๊กตอกติ๊กตอกเอากดโคนเขาไว้ อ้าวแต้มนี้กดโคนโคนเปิดไม่ออกขุนไปไหนเดี๋ยวหงอยเอ้ยเดี๋ยวหงายนะครับ เอาเรือมาผูกไหมหรือถอยขุนไป ถอยขุนไปก็หงาย โอ้หงายไม่หงายก็ไม่สวยเนาะเอาเขาเรือปรากฏแต้มนี้ก็หงายได้นะครับนี่เขาขุนกินไม่ได้โคนกินไม่ได้นะครับเรือเราผูกอยู่ เอาแล้วครับจะวุ่นวายนะครับแต้มในตรงนี้ เอาเขาสกูถอยหลังไปแล้วก็กินตัดเข้าไป เบียร์กินไหม เบียร์กินกลับเข้ามาไหม แต้มนี้ จะไปยังไงดี โอ้เขาใช้เบียร์กินเข้ามาครับผมก็ เอาเบียร์กลับมากินนะฮะถอยหลังกลับมา เขาจะทำยังไงต่อนะฮะโอ้เดี๋ยวเราต้อง ขยับขยายตัวนะครับ ตัวเรายังไม่ค่อยพร้อมมากนะครับก็บุกโจมตีกันไปเลย แต้มตรงนี้เขาใช้คนมาโจมตีเบี้ยนะครับแล้วก็เรือโจมตีเรือก็จะต่อเรือเราละว่ากันง่ายๆนะฮะ เอ๊ะ แต้มนี้เราจะเอาอยัางไง เรา เอาเบี้ยขึ้นไปอีก นะไปกวนไว้อะกวนเขาอีกนะเบี้ยขึ้นไป เขาใช้เม็ดแบบผูกโอ้โห แต่ตรงนี้ก็ขยับขยายตัวนะครับเอา ม้าไปหนึ่ง ปาไปอีกหนึ่งปาก เดี๋ยวม้าจะไปกินโคนนะครับถ้าใช้เม็ดกินก็เรือไป ตีลุกนะฮะสอดไส้คาราเมล <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น คิดเองอยู่ข้างเดียวนะครับเพื่อนๆ <laughs> เอา ยังไงดีอ๋อเขาต่อเรือ ต่อเรือต่อเรือแต้มนี้แต้มนี้เราทำ กินเขาใช้โคนกินถอย โจมตีเบี้ยเรา แล้วก็เรือ เราตีลุกเลยไหม ตีลุกเรากินแล้วเปิดลุกเราได้ทีเดินอีกทีนึงเนาะ ก็ โอ้ประมาณนั้นนะครับ จัดเข้าไปนะครับ เรือตีลุกเข้าไป อ้าวเขากินแล้วเราใช้เรือกินลุกเข้าไปเขาใช้ขุนกินแล้วก็เปิดลุก โอ้เปิดลุกนะ แต้มนี้ยังคิดไม่สุดนะครับแต่เพียงแต่ว่าจะเอาเบี้ยกลับมานะครับเอาเบี้ยถอยหลังกลับมานะฮะ หรือเอ๊ะ มีแต้มอื่นไหมอ่ะ โอ้เอาม้าไปก่อนม้าไปก่อนนะม้าไปเป็นสะพานนะครับนะบุก แล้วก็ถอยมาได้เอาถอยมาได้ก็กินไม่ได้นะมีม้าแล้วผูกอยู่ ก็แต้มนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็ขยับขยายไปอ้าว มาแล้วโขนตัวนี้อันตรายกับม้าเรานะครับม้าเราของดีนะครับไม่เอา กินต่อเข้าไปเลย ต่อม้าเอ้า โอ้โหต่อม้าแต้มนี้ไม่ดีนะเบี้ยผม โอ้เบี้ยผมจะกินม้ากินม้าม้าเม็ดขึ้นไปได้เอา เขาไม่ยอมกินนะฮะ ก็เลื้อยเข้าไป เลื้อยเข้าไปอ้าวเขาใช้เม็ดแทงม้า โอ้เม็ดแทงม้าเข้าไปแต้มนี้ผมก็ต้องกินม้าแล้วครับ อย่างอื่นไม่มีอย่างอื่นที่ดีแล้วนะฮะ กินม้าเข้าไปครับเพื่อนๆครับกวบเข้าไป เขาก็ต้องกินนะเบียนซ้อนไปโอ้โห เอา ลุยลุยลุย โอ้โหไม่ได้ทำ เกมให้ FC ชมก็ รู้สึกว่ามันจะเดินขัดขัดคล่องๆยังไงก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆนะ มันเดินติดติดขัดขัดไปหมดนะฮะ มัน เหมือนก็ขาดอะไรไปอย่างนึงเหมือนกันนะฮะ อย่างไรเพื่อนๆ FC ช่วยคอมเมนต์มาดู ให้ช่างยันด้วยนะ <laughs> ว่าเป็นยังไงบ้างไม่ได้ชมเกมมา2 วันนะ คิดถึงกันบ้างไหมนะครับ แต่นี้เขากินตัดเข้ามาผมก็สกรูถอยหลังนะครับ เดี๋ยวจะเอาเรือโอ้เรือไปตีลุกโอ้โหตีลุกกินเรือ เขาจะเห็นไหมเอ้าเขาเห็นเขาเห็นแหมแต้มง่ายๆแบบนี้ ก็ถอยหลังมาแทงโคน โอ้โหแทงโคนเอาโคนกินเลยเหรอ โอ้โหไม่ยอมกลับกินเลยหงายอ๋อเขามีแต้มหงายแต้มหงายกินฟรีเข้าไป ลงทุนน่าดูเลยครับเพื่อนๆนะเอา <laughs> ก็ตกใจหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอา แบบนี้ก็เอาขุนเข้าไปติดไว้ก่อน ผูกไว้โคนมันขาด ม้ามาตีลูกเราได้ไหมดูตำแหน่งด้วยนะฮะม้าตีลูกเราโอ้เรือเราอยู่นะฮะ แต่นี้ก็ ไปยังไงดีนะฮะเพื่อนๆ แทงไหมแทงโคนเข้าไป โอ้โคนเขามีถอยหลังกลับไป เขาเดินได้สวยงามนะครับเพื่อนๆนะโอ้โหแต้มอย่างนี้สวยนะครับเพื่อนๆนะเขาถือว่าเขาก็เดินดีมีลูกซิกแซกหน้า ผมก็โคนขึ้นไปผูก เขาเม็ดแทงไหมเม็ดแทงก็กินนะฮะกินนะครับ โอ้โหถอยสกูถอยหลังมาอีกแล้ว ก็ เสริมโคนนะครับ เสริมโคนเข้าไป มาจับโคนนะฮะ ก็ขึ้นโคนไปเลยครับนะ เตรียมตัวบุกชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะออกมาแต้มตรงนี้ มาแต้มตรงนี้เราไม่อยากให้เขามาตีลุกนะครับนะเพื่อนๆนะ มันจะวุ่นวายเราจะเดินยากนะครับ เสียเวลาทีนึงนะถอยหลังกลับมาดีกว่า นะเดี๋ยวเอา
ไหมเอ้ย
โคนเอาเบี้ยหงายเอาม้าไปเล่นดีกว่านะครับ
ไหม ลุกได้แล้วลูก
เขาก็พยายามออกมาหลังบ้านเรานะครับ พยายามจะโจมตีเราให้ได้นะ ก็เอาม้าไปเล่นนะ หมุนม้าให้ดีๆนะตำแหน่งตรงกลาง center เราสวยงามมากนะครับเพราะว่ากองทัพเรามีโอ้โหไม่รู้กี่ตัวเลยครับ ก็น่าจะสวยงามหน่อย โอ้ มีแต้มนี้อ้อมมากินหลังบ้านมากินเด็กเราได้ด้วย ตายสุดยอดแล้วนะ ก็กินแล้วโคนมันจะขาดอีกก็ผูกไว้ก่อนผูกโคนไว้ด้วย อ้าวเขาตีลุกนะครับถอย แล้วอยู่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ต้องหาวิธีการเอาเรือออกไปด้านนอกนะไปโจมตีเขานะครับ หมุนม้าหมุนโคนให้ดีๆนะครับตำแหน่งตอนนี้ก็ยังไม่ดีมากนะครับ ก็ต้องหาตัวหาตำแหน่งให้มันดีๆไว้ก่อนอ้าว ก็ตัดสินใจกิน โคนเลยเอามากินโคนเลยโอ้โหแต้มนี้นะครับเพื่อนๆ เขากินไปเลยเหรอ เอ้าไล่ม้าเราอีกแล้ว ไล่ม้าก็ไม่เอาครับม้าเราของดีนะครับ นะ มาจับเบี้ยนะไม่มีอะไรเนอะดูแล้วมาจับเบี้ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ผมก็เรือออกเลย ขอปลุกชุดใหญ่หน่อยแล้วกันนะฮะ เขาเบี้ยเขาหงายได้แล้วนะครับ ตีลุกเข้าไปเขาปิด เม็ดแทงอีกไหม แทงโคนดีกว่าไหมแทงโคน โคนก็ขึ้นมาไม่ได้โอ้โหตำแหน่งนี้เขาเสียโคนนะครับเพื่อนๆนะฮะเมื่อกี้100 เม็ดก็ดีนะได้กินแต่ตัวนี้นะฮะเราแทงโคนสวยกว่านะแทงโคนสวยกว่า พอถอยลงไปไม่ได้ก็ต้องกินกับเบี้ยนะโอ้โหเบี้ยแลกโคน สุดยอดเลยครับเพื่อนๆนะ เขายืนให้กินเลยเอ้า ยืนให้กิน ยังไม่กินอีกแต่นี้ยังไม่กินอีก100 เม็ดอีกตัวอีกเอ้าโอ้โหจะหนักอะไรขนาดนั้น <laughs> เอา ไม่กินเม็ด ให้กินโคนยังไม่กิน100 เม็ดอีกเอาเข้าไปเอาก็เขาเข้า <laughs> ตำแหน่งนี้เขากินแล้วเอากินแล้วเราก็เอาเรือกินลุกก่อนนะครับ กินลุกเขาต้องขยับขุนนะครับแล้วก็เอา เม็ด เม็ดกินโคนเข้าไปเอาละโอ้โหอยู่ในวงล้อมเลยครับ แต่แบบนี้พยายามนะหาไว้ใช้นะครับเพื่อนๆนะครับ เขาหนี เรือเราก็อยู่ตำแหน่งไม่ค่อยสวยนะฮะ มีเบี้ยผูกอยู่นะครับ แต่นี้ก็ ลุกเข้าไปทีนึงหยอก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 นะฮะ แล้วก็กันไว้เขาเรียกสลักไว้นะไม่ให้ไปอย่าไป เอาแต่นี้เขา จะมาไล่ม้าแทงโคนโอ้ วุ่นวายขุนดิครับขุนเข้าไป เอาขุนเข้าไป ไปไหน เบี้ยขาดอีกแล้วเบี้ยกลับไหม เอาเบี้ยต้องกลับ นะฮะ เบี้ยเขาจะแทงโคนแทงไม่ได้นะแทงโคนไม่ได้นะ เบี้ยเขาต้องกลับอย่างเดียวแล้วขุนอันตรายอ้าวเบี้ยกลับไปแต้มนี้ก็ น่าจะจบเกมไหมครับอ๋อจบเกมนะครับเพื่อนๆฮะแทงลุกเข้าไปโคนแทงลุกเข้าไปแล้วก็เม็ด นะน่าจะเป็น ไม่มีอย่างอื่นแล้วมีเม็ดแทงลุกนะครับก็ จนสวยงามนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็ต้องขอ ขอบคุณนะเพื่อนๆ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะ FC ที่โดเนทมาด้วยนะครับที่โดเนทมาให้ช่างยันเมื่อวานนะครับ วันนี้นะเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วนะมาเจอกับช่างยันใหม่นะครับ ในวันต่อๆไปวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ๋อ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันด้วยนะครับหายไป2 วันเป็นยังไงกันบ้างสวัสดีครับบ๊ายบาย